สวัสดีครับลูกค้าแฟนเพจทุกท่าน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับ กับยาง TOYO ST3 265 60 18 Made in Japan 100% ครับ กับ Isuzu MU-X นะครับ มาจัดยาง TOYO Tire พร้อมใส่พร้อมถ่วง พร้อมตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทำการตกแต่งเสร็จเรียบร้อย การใส่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ดูอีกทีนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ กับยาง TOYO Tire Isuzu MU-X 265 60 18 พร้อมใส่พร้อมถ่วง พร้อมตั้งศูนย์เรียบร้อย ดูลายดอกยางซะก่อนครับนี่ครับ TOYO ST3 Made in Japan 100%ครับ ครับผมนี่ครับ ST3 TOYO ครับสนใจสอบถามข้อมูลได้นะครับ พร้อมสลับยางฟรีทุกหมื่นโลนะครับ มาที่กิฟที่เดียวครับ จบเรื่องยางครับผม สนใจสอบถามข้อมูลได้นะครับ ขอบคุณครับ